กะสวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ โอ้ พี่เวฮอดพี่น้อง บ้านอันพ่อเฒ่า อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอะ พ่อใหญ่เลินพี่น้อง เพิ่นเอาเมียบ้านละ บ้านบ่าวเอื้อละ บ้านนานางผือละ แต่กะลูกเพิ่นเนาะ นางแพงกับท้าวโกก็อยู่พี้เบิดพี่น้อง อยู่พี้เบิด มาผัดมาพ้อพี่น้อง บ่ได้มาแต่ดนแล้ว บ่ได้มาบ้านหลานแต่ดนแล้วจ้ะค่ะ เพราะว่าท้าวโกกับนางแพงเนาะ ลูกพ่อใหญ่เลินก็อยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่พี้ อยู่บ้านนางผือนะจ๊ะ สปะโกไปไสแหละ มากับไผโกะ เมียงเด้อค่ะ
มาแล้ว
ตาซะนี่ สิแต่งให้ใหม่ดอก อีหลี น้อยที่ว่าย่อยหลานเลย สวัสดีจ้ะค่ะ เหลือแต่เอื้อยบ่ทันได้ผัวอยู่ เออ สิพาออกไปไส ถ้าเฒ่าพร้อมกุนน่ะ
เอาคือว่าอีแม่ว่าแม่เลี้ยงกับแม่หวานสิมาบ่
มาไปเล่นเนาะ อยากกระปล่อย
อย่าเราเอาไปนะมี
<laughs> พี่น้อง <laughs> ซีเลี้ยงกับซีอันหวานมานะคะ มันอยู่บ้านอยู่เฮือนนะ
จะพากันมาแทงในลูก
ไผ มาแต่สั่งเห็ด แล้วตั้งแต่ไป เอาสิถามก่อน ตั้งแต่ไปขุดมันมา แล้วจักมื้อไปขุดมันนะ
ไปชมดอกพริก
ชมดอกพริก
ประมาณได้ 22 มื้อ
ป๊าด เกือบเดือนอยู่ได
เอา ดูเฮามาวันที่ 23
เพิ่นไปสมดอกหมากพริกพี่น้อง อยู่ไทย อยู่แถวอันนี้นะ แถวโคกสารนี่ล่ะจ้า ไปบ้านหยัง
โนนกุง
ไปบ้านโนนกุง วันละ
25
วันละ 250 สมดอกหมากพริกนะคะ แล้วก็บ่ได้ไป บ่ได้มีแผนไปไสบ่บัดนี้ บ่ได้มีแผนไปไส
บ่
นึกว่าอยากไปกรุงเทพฯ กรุงไทย
แล้วจะบ่ขึ้นไปหาแม่หวานนั่นนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไปนำอีก
เขาบ่เอาไปดอก เขาหลาบแล้ว ไปพะเลนจักตะเลนตายมา อ้าว บัดนี้บ่าวโกมาแต่ดนแล้ว โกมาแต่ดนละ
โอ้ย มาฮอดเมื่อวานนี่มาจอบแม่ใหญ่เขาโรงพยาบาล
แม่ใหญ่อยู่ไส
อยู่โรงหมอสวรรค์
เดี๋ยวนี้น่ะ
เออ มื้ออื่นลงมา
ไผเผาอยู่พุ้น
มีป้ากับสวัสดิ์ แม่ก็ลงมาวาน
อ๋อ แม่ใหญ่เพิ่น
ค่ำแล้ว
อยู่โรงพยาบาลอยู่สวรรค์พุ้น
มื้อก่อนนั่น ค่ำมาได้แม่โทรหา ว่าแม่ใหญ่เขาโรงพยาบาลว่า
แล้วก็เลยขึ้นมานี่บ่
ฮะ
ก็เลยขึ้นมา
ป้ามาแต่นครสวรรค์ มาแล้วก็มานำกันเลย
อ๋อ แล้วก็มานำกันเลย ขึ้นมาได้เงินเท่าไหร่มาให้ใช้นะกว่า
ฮะ บ่ได้ถือมาแล้ว
โอ้ มาบ้าน
ลงได้ บ่ได้มีค่ารถลงได้
มาบ้านก็สิบ่ถือเงินมาแต่กรุงเทพกรุงไทย พอสิได้เงินใช้จากไทยเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไปหาเงิน
มีแต่สิมาขอเงิน
โย่
ลงไป
นี่จักหน่อยก็บุญบ้านเด้อ เตรียมเด้อ สิมากินซี้น สิลงมื้ออื่นเลย
โอ้ย ลาเขามาสองมื้อสามมื้อเนาะ บ่ฮู้จักว่ามื้อเว้ย
สิลงมื้ออื่นนี่นะ อยู่แถวใดเกาะ เฮ็ดเวียกอยู่ไสเกาะ
อยู่กาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์ก็อยู่หม่องเก่านั่นแหละ
อยู่หม่องเก่า อยู่หม่องเก่า
เลี้ยงปลา ปลาดุก
แม่น
เลี้ยงปลาดุกนะคะ อยู่แถวกาฬสินธุ์ อยู่อำเภอ
อยู่กมลาไสย
ตำบล
ท่านใหญ่ อยู่ตำบลกมลาไสย บ้าน
อ๋อ อ๋อ นี่แหละเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่น ตะกี้นั้นลงไปหานั่นพะดา แม้แต่เสาเฮือนก็บ่เห็น <laughs> ลงไปมาหาชูนั่นแหละ นึกว่ายังอยู่หม่องเก่า บัดแล้วพอหะเขาม้างจนปูดอยู่พุ้น เมื่อก่อนเฮือนอยู่หางนา หางบ้านพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็มาอยู่นำกันอยู่พี้ บ่ได้มีเล้าข้าวบ่ เจ้าเอาข้าวมาไว้ในนี่ หม่องไว้ของไว้เครื่องเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่นะ พ่อใหญ่บ่าวโกนนี่ก็ ตรงนี้ก็ซ่อมรถเนาะ เนาะ พ่อใหญ่เพิ่นซ่อมรถเลยเนาะ รถจักร รถจักร ซ่อมแต่รถจักร บ่าวโกของเพิ่นซ่อมแต่รถจักร ให้รถใหญ่พร้อม เฮ็ดเบิดทุกอย่างนะคะ ลูกชายมาบ่ ไผ ไผ
ซื้อท่อไอตี ไอตี ไอสุตัน
มาอยู่ไสจ้ะ มาแล้ว
ซื้อท่อแล้วซื้อท่อ
ไปแต่โดนแล้ว
ไปแล้ว
ซื้อไส
มันคือ
เออ บ่เห็นแต่หึงว่ะ คูณเนี่ยบ่ได้ลงมาบ่ คูณกะ บ่ได้ลงมาเยี่ยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่
ใหญ่อยู่ เราก็อยู่พุ่นนะ
อ๋อ มาส่องเบิ่งครัวก่อน พากันเฮ็ดหยังแซวๆ เดี๋ยวนี้ สิก้อยกะปอม ก้อยกะปอมปิ้งซี้น พากันเฮ็ดหยังแซวๆ หั่นนะ เฮ็ดห้องน้ำบ่เด่น เออ ปกติได้สะ ห้องน้ำอยู่ทางใดสะ พาทัวร์ทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่แหละพี่น้อง เฮือนเพิ่นก็อยู่ริมถนน ริมทาง สิก่อเอาหรือสิเทแนวใดนี่นะ เอาท่อลงเนาะ อ๋อ
มาใส่บัดนี้ คนแล้วแหละปอกมาใส่
ใส่จักบ้อง
สี่
โห สี่บ้องพู้นเด้อ ต้องได้ก้นลงอีกแล้วนะ สิใส่สี่ป่อง ดินก็ได้ โอ้ หินดานนั่นเนาะ แต่หินดานอ่อน แข็งแต่งๆ ขี้ดินเหนียวพี่น้องเอ้ย
เขาจะได้คืบหนึ่งสองคืบ
มันใช้กดหินแห่อยู่หั่นวะ
หินแห่ก็บ่ได้แล้ว หินอ่อนน่ะ หินมุก หินดา หินเป็นหินแก่นดินดา
บ่ได้จ้างบ่คือนั่น
คนให้เรา 4 โมงแลงทวนๆ เลยเด้อ
3 โมงเนาะ ไม่ถึงแล้ว
สิบเด้อนี่
บ่ได้ฮู้เลยว่าหลานชายตัวเองมา บ่าวโกมา เพิ่นฮอดแต่มาวาน ลางาน 2 มื้อ มื้ออื่นลงเพิ่นว่า เฮ้ย เพลบ่นะ เฮ้ยหยัง เอา ไวว่า ค่ำเลยพี่น้อง บุญมีหยังงานแพน งานกระเด็น ไผแน่ที่ลงมาละบ่าวละสาวอยู่พี้
เอาลงมาเบิดบ่จักมื้อนี่นะ เขาป่านะ
บักคูดเลยค่ะ
เรามาอยู่ในบ้านหยัง น้องนกเขียนนี่ เรามาเฮ็ดเวียกอยู่หั่น
อ๋อ อยู่นองเขียนบ่
ในห้องการตอนนั้นเลย
อ๋อ แล้วบ่าวแล้วสาวคือมาจากกรุงเทพฯ บ่ได้บ่ บักหยังก็ขึ้นมานะ
สุตัน
สุตัน
เมียแล้วก็เอื้อยใหญ่
คนใดเมียมัน สุตัน สุตัน เขาขึ้นมาเลยบ่ให้ได
จักหน่อยเขาก็กลับ จักมื้อใดแม่ใหญ่ได้แฮง จักแล้วบุญบ้าน
แล้วบุญบ้าน ตกลงมื้ออื่นก็ได้ลงแม่นบ่โกะ
ลางานมาสองมื้อเลยเว้ย
ตกลงมาเยี่ยมแม่ใหญ่ชื่อนี้
มาฮอดวานนี่ ฮะ
มาเยี่ยมแม่ใหญ่ชื่อนี้
แม่นเขาชวนลงมาแล้วก็เลยลงมาซื่อๆเด้ ตะกี้ว่าสิบ่ได้อยู่นำเราอยู่พุ่นแหละ สวรรค์ ก็ว่าโทรชวนว่าเมื่อบ้านเมื่อบ้าน
ก็เลยมาโลดบ่ <laughs> ปึ๊บปับมาโลด <laughs> ปึ๊บปับมาเลย
เลยมาปั๊บมาแล้วเลยคือปั๊บ บ่ได้รู้จักเลยว่าเพิ่นเข้าโรงพยาบาล แม่ก็บ่ได้โทรบอกอีกเด้ จนว่า ป้าบับโทรมาหาถึงจะได้รู้จัก ว่าเพิ่น เป็นอิหยัง
ตกลงเราเป็นโรคหยังเนี่ยซะ
จักตับบ่แข็งข้างหนึ่งบ่
โอ้ย แต่ญาติแล้วก็โรคตับนะ
ตับแข็งข้างหนึ่งแต่เขา จักเป็นอิหยังแน่ล่ะหลายอย่างอยู่พี่น้อง
โอ้ เราขึ้นไปอยู่โรงหมอแขวงน่ะ
แม่นอยู่นานาชาติ
นานาชาติอ๋อโรงหมอนานาชาติ อ๋อ
มื้ออื่นลงมา
จักมื้อแล้วอยู่โรงพยาบาลน่ะ
บ่แม่น3คืนมื้อแลงนี่มั้ง คืนแรกก็ไปเมียขึ้นไป
สามคืน นอนอยู่หันบ่ก็สิแพงหลายเติบแล้วนานาชาติ
คืนเท่าใด2 ล้านวะตัวคืนหนึ่ง
ต้องเว้าเงินล้านเด้อพี่น้องอยู่พี่
หลายเด้เงินล้าน
คืนละ2 ล้าน ไปโอเคเมื่อโชคดีเถอะค่ะ
โชคดีโชคดี
กลับมาจากบ้านบ่าวโกนะจ๊ะทางนี้เฮ็ดงัวล่ะ ซอยศีลไว้นะ
เขาก็มาฮอด
ซอยเฮ็ดลาบ อยากกินย่างเสือร้องไห้เด้อเฮ้ย ขาลายมัน จักตอนหน่อยหนึ่งเด้
ไป
ไปไส
จบคลิป
<laughs> ไป ย่างกินสองคนเฮา สิเอือบดอก
เลือดสามปุ๊บพอที่หน่อยคนสิหลับกาวนี่
อันนี้เพรียกรอยเพรีย สนังสีบ่าวน้ำกลับแล้วเด้อพี่น้องกลับแล้วนะคะ ท่านนี้ก็เฮ็ดหนังมัน เฮ็ดหนังเครื่องใน
เครื่องใน
พูนด้านผู้ก็ยังคั่วอีกตัวหนึ่งพอคั่วไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ คั่วไปแล้วตัวหนึ่ง
ตัวที่สองกำลังเริ่ม
ตัวที่สองนู่นตัวที่สอง
ไปเอาไปล้างด้วยไปไปเทิร์นในเท้าเนี่ยเพื่อนเลย
อันนี้เครื่องในซอยไว้เห็ดราบเห็ดก้อย
ไปเถอะมาเต็มกระโตกไปล้างเลยไป
มึงบ่ย่างเนื้อติดมันนะ เออนี่
เนื้อติดมันมันหายากแต่เนื้อติดกระดูก
<laughs>
เอาพระธาตุออกมา
มาค่ะ น้ำปลาแดก ก็ได้ เอาไปเด็บเพียมันก็มีเห็ดน้ำจิ้มเพีย
เฮ็ดหลาย
สิได้อยู่อันคั่วซีนน้ำเขาได้พี่น้องซอยซีนน้ำเขานะ โอปแรกคือออฟโพนนะ
กูแปล โอ้ไปพูดนะ
พอแล้ว เป็นเบาหวานตายมา
ชูรสเด้อ
ได้ใส่อ่อนนะบ่อยากมา ตอนหนึ่งนะ <laughs>
เอาไป
พอดีแล้วนะตอนนั้นเออ
ใส่ยังใส่ยัง
ยัง
ไป เต่ามา ให้รสดีนะ พอพอพอ ใส่เบิ้ลแก้ว
ข้าวคั่วกับพริกก็ได้เหยาะใส่ ทางนี้ก็คั่วน้ำย่างน้ำค่ะ ย่างกับหม่องเลยนะคะ
เอ๊ะ มาไกลผู้บ่าวย่างเนื้อ
เผาผู้บ่าวย่างเนื้อ
ผู้บ่าวได้น่ะ
โสดหรือบ่โสด
โสด
เป็นโสดทำไม อยู่ไปก็เศร้าเหงาทรวง โสด จีบได้บ่ จีบได้อยู่ ข้อยจีบได้บ่จ้า สิบ่ว่า แสดงต้องให้ใช้เวลาคิด
ผู้เดียวนะ ฟักกระดูกนะ ตายบาด
เดี๋ยวจะไปฟักซอย มีดพร้าอยู่ไส เขียงก็บ่มีเฮ้ย ผู้ทางผู้นะคะ อันก็ต้มหนังมันไว้ซอยแม่นบ่ หนังมัน อันนี้ก็สิลวก ลวกไว้ซอย ลวกไว้ซอยมันสุก ลวกมันสุกแล้วไว้ซอยลาบ จ้า มานี่อำลาพาจากก็เด้อจ้า ก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เบิดสุขทุกคนเด้อจ้าค่ะเด้อ โดยสบายดีจ้า